สวัสดีครับ ดีครับพี่น้อง มาผมสิพามาเบิ่งเตาถ่านครับผม เผาถ่านไว้ใช้ในครัวเรือนครับ ไม้เศษไม้เหลือในเฮือนในซานเฮา ในฮั้วในสวนตัดออก เป็นไม้ยูคา ตัดออกมาแล้วมาเลื่อยเฮ็ดแปรรูปเฮ็ดเป็นไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดเถียงนาหมู่นั้นเนาะ คันเหลือเฮาก็เอามาเฮ็ดเผาถ่านครับนี่ ไม้ยูคาซุมหมู่นี่แหละครับ พอได้ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนเฮาเนาะ จั่งบ่ต้องได้ซื้อเขาคัก เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ สิเอาถ่านขึ้นให้เบิ่ง นี่ครับ ถ่านงามๆ ครับผม ผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดนำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดถ่านแบบนี้พอได้ใช้เจ้าของอยู่ จั่งบ่ได้ซื้อเขาครับ อันใดก็มีแต่ซื้อหลายบ่ไหว เปลืองหลายครับผม เผาเองใช้เองครับ คันมันได้หลายก็ขายให้หมู่ได้ใช้นำ พอได้เงินเติมกัน นอกจากเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแล้ว เฮาก็มาเผาถ่านนี่ครับ ไม้เผาถ่านออกมาเป็นจังซี่ล่ะ ถ่านไม้งามๆ ครับ ไม้ดีอยู่ครับ อันนี้บ่ไหม้ เอาไว้ถ้าเผาใหม่ครับผม นี่ครับ ถ่านไม้ยูคา ครับ มาสิพาพี่น้องเบิ่งเตาถ่านที่ผมเฮ็ด ครับนี่ เป็นเตาโบกปูนครับ เฮ็ดอ้อมนี่กับถ่านที่ได้ ก็ถือว่าโอเคครับ พอได้ใช้ในครัวเรือนเฮา จั่งบ่ต้องได้ซื้อเขาเนาะ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ผมสิเจาะแปวขึ้นทางข้าง แต่ว่าต้องมีเหล็กแป๊บ บ่ซั้นดินมันสิคูอัดแปวมัน ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ มือดำ <laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม